สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงเย็นค่ำค่ำมืดนะครับของวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคมล่าสุดต้องบอกว่าเกินคาดครับท่านผู้ชมพีคที่สุดนะครับท่านผู้ชมล่าสุดเนี่ยจากการที่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง แถวแถวทางไม่ทางเวียดนามตอนบนก็ทางช่วงจีนๆนะครับเนี่ยนะครับรอยต่อใกล้ๆกันกับทั้งสองประเทศนี้แต่พอหลังจากนั้นจะส่งผลทำให้ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะค่อนข้างมีปริมาณของฝนกลับมาตีฟอร์มค่อนข้างดีหรือเป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับพีคยิ่งกว่าช่วงอ่าวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ถึงวันช่วงที่ สิบแปด อ่าสิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับเพราะอะไรจากพื้นกระแสของลมบนท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับพอหลังจากที่เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยลูกนี้นะครับได้ขึ้นฝั่งไป ก็จะส่งผลทำให้ลักษณะสภาพอากาศในบริเวณทะเลจีนใต้ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำแต่กระแสของลมที่หมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกา จะตีเป็นวงค่อนข้างกว้างกว่าเดิมและใหญ่โตกว่าเดิม แน่นอนรวมถึงนะครับก็จะส่งผลกระทบกับบริเวณทางประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นด้านหน้า บริเวณทางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้นะครับเนี่ยนะครับนี่คือกระแสของลมที่ยกปริมาณความชื้นค่อนข้างดี นะครับช่วงตั้งแต่ สิบเก้า จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอีกสามวันรวด ถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดเนี่ยนะครับกระแสของลมยังคงมีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาจากพื้นกระแสของลมบน ก็จะส่งผลทำให้ปริมาณความชื้นยังคงกระจายตัวและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากทางช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและสิ่งที่น่าจับตาไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่วันที่ สิบเก้า ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเท่านั้นจากการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับของโมเดลหรือว่าแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ให้ท่านผู้ชมนะครับจับตาให้ดีๆเลยโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป นะครับ แอดมินจะขออนุญาตซูมสูงขึ้นนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพรวมที่ชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้คือบริเวณประเทศไทย นะครับและตรงนี้คือมหาสมุทรแปซิฟิกท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับตรงนี้ ใช่ครับก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดนะครับของโมเดล วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคมเนี่ยนะครับก็อนุญาตนะครับว่าในช่วงวันที่พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย ก็จะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีแนวโน้ม จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุใช่ครับเจ้าสิ่งนี้จากการอัปเดตล่าสุดให้ว่าจะเป็นพายุ และท่านผู้ชมจับตาเส้นทางของพายุลูกนี้ให้ดีๆนะครับ และก็ต้องขอเน้นย้ำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางกันไปก่อน เพราะจากวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นะครับ ข้อมูลนี้ก็ถามว่ายังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหม ก็ยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะวันนี้เพิ่งเป็นแค่วันจันทร์ ที่ สิบแปด สิงหาคมเท่านั้น แต่แจ้งมาเพื่อให้ทราบและรู้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เราจะทำการเคลื่อนไปดูอย่างช้าๆนะครับ เจ้าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็มีทีท่าแนวโน้มเนี่ยนะครับ ในช่วงของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม จากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกจะเคลื่อนตัวพาดผ่านนะครับ แถวบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนบนหรือว่าทางช่วงไต้หวันตอนล่าง จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ครับ ท่านผู้ชมครับจากภาพต่อไปนี้แอดมินจะไม่ขอพูดเยอะและไม่ขอพูดมาก ให้ภาพมันบ่งชี้ว่าเส้นทาง ไปในทิศทางใดนะครับ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ และตรงนี้คือประเทศไทยไปต่อนะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด นะครับ พาดผ่านทางเกาะไหหลำ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ อือหือ ถ้ามารูปแบบนี้ แล้วก็ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม เอ๊ะแนวร่องมรสุมมักจะชอบอยู่ตรงไหน นะครับ ก็มีโอกาส ที่เส้นทางจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับเน้นย้ำก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่ เอาละครับท่านผู้ชมในคลิปนี้แอดมินขออนุญาตไปอย่างไวเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและก็รับฟังกันได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ กราบขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ของแอดมินรุตสิทธิคนจนกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่วันนี้เป็นเช่นไรกันบ้าง ช่วงนี้เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงนี้ เอฟ ซี ของแอดมินหลายท่านได้รับปริมาณของฝนเป็นส่วนใหญ่แล้วอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีความเป็นไปได้ที่ หนึ่งร้อย คนจะได้สมดังใจปรารถนา หนึ่งร้อย คนนะครับ ก็ยังคงมีคนที่ยังต้องการปริมาณของฝนอยู่ แล้วก็ฝนยังไม่เข้ายัง ยังถือว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าพื้นที่ของตน มันเป็นเช่นไรกันแน่ทำไมฝนถึงเข้ายากเข้าเย็นนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาติดตามเส้นทางกันต่อนะครับว่า แนวโน้มของฝนเนี่ยในวันนี้นะครับจะไปในทิศทางใดซึ่งจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมแล้วก็ รับฟังอยู่ขณะนี้นะครับก็คาดว่า เจ้าหย่อมลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นฝั่ง ไม่ช่วงกลางดึกของคืนนี้ก็ช่วงเช้ามืด ของอ่าพรุ่งนี้เช้านะครับช่วงเช้ามืดกลางตั้งแต่ช่วงกลางดึกถึงช่วงเช้ามืดเนี่ยจะขึ้นฝั่งครับแถวทางช่วงไม่เวียดนามก็ทางจีน นะครับจากการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับปริมาณความชื้นที่ควบแน่นกันเป็นความกดอากาศต่ำ ก็อาจจะกระจายตัวออกมาส่งผลทำให้กระจายตัวมาตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่ทางช่วงบริเวณภาคเหนือ แล้วก็ทางช่วงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยบ้านเรา แล้วก็ประกอบกับมรสุมก็ยังคงมีกำลังแรง ยังคงมีบทบาทนะครับแล้วก็ซึ่งจากการอัปเดตใหม่ล่าสุดเมื่อกี้นี้นะครับของโมเดลก็คาดการณ์ว่าพอหลังจากที่หย่อมความกดอากาศต่ำ ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับกระแสของลมระดับบนก็จะมีการยกปริมาณความชื้นดีกว่าเดิมและก็ขยายตัวเป็นวงกว้างรัศมีกว้างขึ้นกว่าเดิม แน่นอนยังคงส่งผลกระทบกับบริเวณพี่น้องประเทศไทยโดยเฉพาะทางตอนบน และก็ด่านหน้าคือบริเวณทางช่วงภาคอีสาน หรือก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับกราบขอบคุณแฟนเอาแฟนข่าว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์ ขอบคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับเอาละครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูเส้นทางนะครับของว่าที่พายุนะครับจากการอัปเดตของโมเดลเนี่ยที่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาเข้าใกล้กับ บริเวณแถวทางเกาะไหหลำนะครับหรือทางจีนตอนใต้นะครับ ในช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต พาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับสภาพอากาศในช่วงนี้เป็นเช่นไรกันบ้างเพื่อมองภาพรวมที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือที่สุดนะครับลักษณะอากาศโดยทั่วไปประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคมพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงภาคเหนือ และทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนม และทางจังหวัดมุกดาหาร ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เนื่องจากบนล่องมรสุมพัดผ่านทางช่วงภาคเหนือและทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทางช่วงอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยด้วยกำลังที่อ่อนลง นะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบนและทางอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยทางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงเส้นทางการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับจากนั้นเรามาเช็คหลายภาคกันนะครับในแต่ละภาคนะครับภาคเหนือก็คาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางช่วงจังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดตาก จังหวัดพิษณุโลก และก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจะค่อนข้างแปรปรวนด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร ทางจังหวัดนครพนม จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอำนาจเจริญ และทางจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางนะครับ มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และทางจังหวัดราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจะค่อนข้างแปรปรวนด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดจันทบุรี และบริเวณทางช่วงจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็คาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตกคาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดระนองและทางจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ ตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ในส่วนของทางกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาละครับท่านผู้ชมจากนั้นเรามากลับมาอัปเดตกันต่อนะครับจากคาดการณ์ของโมเดลนะครับเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับเราก็อัปเดตกันไปถึงกระแสของลมบนและทีเนี้ยพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่กำลังรับชมแล้วก็รับฟังแบบว่าไม่กอกลับไปกลับมานะครับก็จะดูค่อนข้างรู้เรื่อง นะครับว่ากระแสของลมบนเนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยก็จะมีกระแสที่ลักษณะยกความชื้นค่อนข้างดี นะครับหรือว่าหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็ค่อนข้างใหญ่โตกว่าเดิม ก็ส่งผลทำให้จะเป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับตั้งแต่ช่วงวันอังคารวันพุธถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับจะเป็นช่วงที่ปริมาณของฝนก็ยังคงมีฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วก็ตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับแล้วก็ที่เรากำลังดูในเรื่องของฝนฟ้าเพื่อท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยก็อาศัยนะครับดูเฉดสีไปด้วยว่าเอ๊ะในแต่ละวันในแต่ละเวลาเนี่ยนะครับคาดการณ์ของโมเดลเนี่ยจะคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักแถวช่วงใดกันบ้างนะครับดูได้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูจากในภาพนี้นะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบ ว่ากระแสของลมเนี่ยนะครับ ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยมีแนวโน้มที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ ในช่วงประมาณช่วงเช้ามืดหรือไม่ก็ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้อังคารที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับพอหลังจากขึ้นฝั่งเนี่ย ก็ส่งผลทำให้ความชื้นบางส่วนเนี่ยก็จะกระจายตัวออกมาเพราะว่าความกดอากาศต่ำอ่อนกำลังลงแล้วก็แนวร่องมรสุม พาดผ่านอยู่ทางช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับ แล้วก็การเติมเต็มของปริมาณความชื้นก็คือพาดผ่านหรือว่าอาศัยมากับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยทำให้มีปริมาณของฝนกระจายตัวเพิ่มขึ้น นะครับตกกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมโดยเฉพาะทางด้านรับมรสุมนะครับอาทิอย่างเช่นนะครับในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม โมเดลก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักอยู่ทางช่วงนี้ก็คือภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ทางช่วงภาคกลางตอนบนโดยเฉพาะ ภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางช่วงภาคตะวันออกเห็นไหมครับ ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นแถวนี้ก็คือตามแนวร่องมรสุมส่วนที่เกิดขึ้นในแถวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือมรสุมยังคงมีกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับอาทิถ้าหากว่าเราซูมมาดูใกล้ๆนะครับพื้นที่บริเวณจังหวัดใดกันบ้างแถวทางช่วงนาโบจังหวัดตาก นะครับแถวทางเจดีย์โคพบพระแม่สอด แถวทางช่วงพานกระต่ายนะครับทางน้ำดิบทางวังชมพูทางดงซ่อม ทางวังเจ้าเขาวังเยี่ยมทางกำแพงเพชรปากดงทางช่วงบ้านโป่งน้ำร้อนจังหวัดตากนะครับทางหนองใหญ่ ทางคลองลานนะครับทางหนองป้องทางโค้งวิไล ทางอุดมทรัพย์ทางปางมาค่าทางแม่วงนะครับทางท่าตะโกทางบ้านไร่ลาดยาวนะครับเขาสมุกทางอ่ามาบแก่ มาบแก้นะครับแล้วก็ทางตะลิงสูงทางบ้านลานหมาในทางบ้านบึงเจริญนะครับทางทับทันทางวังเตย ทางหนองฉางทางทุ่งนานะครับหลังทางลานสัก ทางทองหลางนะครับแล้วก็ทางช่วงบ้านเมืองการลุงทางวัดสิงห์ทางจังหวัดอุทัยธานี นะครับทางเนินมะกอกทางกรกพระทางนครสวรรค์ นะครับทางชุมแสงทางบางมูลนาคทางโพทะเลทางท่ามะไฟ นะครับทางช่วงบึงนาลางทับมันนะครับ แล้วก็ทางช่วงตะพานหินนะครับทางช่วงจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยจังหวัดตากถ้าหากว่าจะให้ดูกันแบบภาพรวมๆนะครับทางพิจิตรจังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท นะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้กันแล้วก็รวมถึงทางด้านรับมรสุมนะครับมีโอกาสเจอฝนตกหนักในบางแห่งทางช่วงกาญจนบุรีและก็ทางราชบุรี นะครับปริมาณของฝนเล็กน้อยตกกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมนะครับก็ทางโซนภาคกลางโดยทั่วไป นะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม ลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี ก็จะเจอกระจายตัวโดยทั่วไป แล้วก็ทางช่วงภาคตะวันออกนะครับนครนายกปราจีนบุรีหนองไฮพนมสารคาม ทางหนองปือกันยางคลองตะเก่านะครับทางคลองภูเขาชะเมาชุมแสง น้ำเพนแกลงนะครับก็อาจจะมีปลาป่าเล็กน้อยจันทบุรีโป่งน้ำร้อนสอยดาวคลองหาด วัฒนานครนะครับแล้วก็ ทางช่วงภาคอีสานตอนบนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทางช่วงจังหวัดเลยเนี่ยนะครับจังหวัดเลยทางช่วงน้ำโสมทางอำเภอนนวารีแถวทางอำเภอท่าบ่อ แถวทางกลางใหญ่ทางบ้านม่วงเนี่ยนะครับทางอานาด่าน ก็อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นหนองอีเลิง นะครับตกเป็นจุดเป็นหย่อมทางหนองบัวลำพูอุดรธานี ทางช่วงสร้างคอมนะครับทางหนองคายบึงกาฬ นครพนมก็อาจจะมีประปรายเล็กน้อยเป็นฟ้าครึ้มๆนะครับแล้วอาจจะมีปล่อยๆสกลนคร ทางช่วงกาฬสินธุ์นะครับเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าทั้งวันหรือว่า อ่าหมายถึงทั้งวันของวันอังคารนะครับหมายถึงเฉพาะเจาะจงในบางช่วงเวลา นะครับในช่วงเย็นของวันอังคารที่สิบเก้านะครับร้อยเอ็ดปรับปลายเล็กน้อยนะครับเพราะว่าปริมาณปริมาณความชื้นนะครับ นี่นะครับเล็กน้อย ศูนย์จุดสี่ แถวยโสธร อำนาจเจริญ ศูนย์จุดสี่ ครับอุบลนะครับเล็กน้อยทางศรีสะเกษ ทางกูขันทางกันทรลักษณ์เนี่ยนะครับ ทางเดชอุดมทางสุรินทร์ ทางบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ทางประคำ นางรองนะครับทางบ้านกวดห้วยราชเนี่ยนะครับ ทางอ่าหนองหงหนองกี้นะครับแถว พระพาชัยทางอ่านครราชสีมาสีคิ้วสูงเนิน ปากช่องมวกเหล็กนะครับทางเส้นลำตะคอง นะครับ ก็มีประปรายเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็ทางช่วงภาคใต้ เน้นทางตอนบนนะครับช่วงนี้ภาคใต้ทางตอนล่างๆก็อาจจะมีฝนน้อยลงน้อยลงไม่ได้หมายความว่าหมดไปแล้วหมดไปเลยนะครับอาจจะมีชุกอยู่แถวทางช่วง ตั้งแต่เพชรบุรีหัวหินลงมาทางประจวบชุมพร หลังสวนท่าชนะแล้วก็อาจจะมีประปรายแถวทางสุราษฎร์นครศรีธรรมราชหาดใหญ่สงขลาสตูลยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ นี่คือลักษณะของฝนนะครับที่คาดการณ์ว่าในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา พอหลังจากนั้นนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณอ่าครึ่งวันหลังของวันอังคารที่สิบเก้าก็คือวันพรุ่งนี้ เราก็ถ้าหากว่าเราดูในเรื่องของ เรื่องของฝนฟ้ากระแสของลมระดับพื้นผิวน้ำทะเลเนี่ยเราจะมองไม่เห็นการพัด หรือว่าการยกตัวของปริมาณความชื้นฉะนั้นเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรม แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาดูกระแสของลมบนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ากระแสของลมบนนั้นจะแตกต่างนะครับจะมีลักษณะการพัดนะครับตามเข็มนาฬิกาหรือก็คือเป็นการกดความชื้นนะครับให้ลอยตัวได้ค่อนข้างลำบากแต่จะไปกดตัวแถวทางช่วงบริเวณทะเลจีนใต้นะครับซึ่งในขณะที่ทางบริเวณประเทศไทยของบ้านเรานะครับก็จะถูกพัดพาปริมาณความชื้นที่มาจากทางช่วงทะเลจีนใต้นะครับเข้าเข้ามาปกคลุมโดยเฉพาะทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางโซนภาคกลางภาคตะวันออกทางช่วงภาคใต้ปริมาณของฝนก็จะกลับมา มีลักษณะของฝนที่ตกกระจายตัวเกิดขึ้นนะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พอหลังจากนั้นนะครับมีสิ่งที่น่าจับตา ที่เราได้อ่าให้ท่านผู้ชมดูกันไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ แล้วก็มีแนวโน้มจะพัฒนาตัวขึ้นนะครับเป็นว่าที่พายุในอนาคตต่อไปซึ่งณปัจจุบันต้องขอแจ้งเตือนก่อน ว่าณปัจจุบันพายุลูกนี้หรือว่าหย่อมลูกนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ แต่จากการอัปเดตของโมเดลประจำวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อนุญาตให้ ในช่วงประมาณอ่ะวัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับก็มีรูปทรงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นทางนะครับค่อนข้างที่จะน่าจับตาแล้วก็น่าสนใจ กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเรานะครับทาง บริเวณอาพี่น้องลาวแล้วก็ทางช่วงเวียดนามนะครับค่อนข้างน่าจับตาและก็น่าสนใจ นะครับเพราะว่ามีเส้นทางที่จะเคลื่อนตัวลง สู่บริเวณทางช่วงทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวพุ่งตรงๆมา นะครับเนี่ยนะครับพุ่งตรงมาแต่ว่าเส้นทางก็อย่างที่พูดไปว่ายังไม่แน่ชัดนะครับต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะจับตาแล้วก็จะนำมาแจ้งเตือนเล่าสู่กันฟังให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับชมแล้วก็รับฟังกัน อัปเดตกันในทุกวันอย่างแน่นอนนะครับบางท่านนะครับพอฟังมาก็ยังไม่สามารถเห็นภาพได้นะครับฉะนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาเช็คปริมาณของฝนสดๆขนาดนี้ที่เรากำลังรับชมแล้วก็รับฟังกำลังตกกันนะครับจากการตรวจจับเรดาร์ปริมาณของฝนสดของโมเดลขณะนี้กันนะครับ จากการเคลื่อนตัวของเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับก็ส่งผลทำให้เหนี่ยวความชื้นเข้ามานะครับกระจายตัวอยู่ในบริเวณประเทศไทยของบ้านเราเป็นช่วงๆเลยนะครับวันนี้แอดมินต้องขออนุญาตใช้คำว่ากระทบทุกภาคนะครับแล้วก็ตกลักษณะกระจายตัวจริงๆวันนี้นะครับร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางช่วงภาคเหนือก็ดีนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้นะครับเป็นฝนตกกระจายตัวนะครับไม่ใช่ลักษณะของฝนตกปูพรมเหมือนช่วงพายุเข้านะครับจะเป็นลักษณะตกกระจายตัวนะครับก็คือเป็นช่วงการกระจายตัวเป็นลักษณะของฝนที่ตกลงมาเหมือนช่วงฤดูฝนนะครับเป็นตก เป็นจุดเป็นหย่อมไปนะครับแถวนี้นะครับก็ขอให้ดูกันแบบอ่าเป็นคร่าวๆนะครับเนี่ยนะครับทางเชียงดาวพร้าวปางแขวงห้วยดุยนะครับทางช่วงแม่ฮ่องสอน เนี่ยนะครับตกเป็นจุดเป็นหย่อมลำปาง นะครับก็ตกทุกจังหวัดนะครับตกทุกจังหวัดแต่ไม่ใช่ทุกพื้นที่นะครับเนี่ยนะครับตกตกจุดๆก็ขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ภูมิ พื้นที่นะครับของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับว่าเป็นเช่นไร นะครับบางพื้นที่ก็เป็นจุดรันเวย์ของฝนนะครับตกได้ตกดี บางพื้นที่นี่ก็รอแล้วรอเล่าฝนก็ไม่เข้านะครับก็ขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ที่ท่านอยู่ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ บริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนองอีเลิงคอกวัววังเพิ่มนะครับหนองบัวลำพูทางอุดรเนี่ยนะครับตกค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีปะปายแถวทางช่วงน้ำสมอำเภอนนวารีอำเภอท่าบ่อ หนองคายนะครับ แล้วก็วันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับแถวทางบึงกาฬแถวทางสกลนครค่อนข้างน้อยนะครับ มุกดาหารกาฬสินธุ์ค่อนข้างน้อยนะครับทางกาฬสินธุ์ ทางมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญยังน้อยอยู่นะครับ จะค่อนข้างมากแถวทางช่วงศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ ทางนครราชสีมาแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวมาทางบุรีรัมย์ ก็เตรียมตัวรับมือชุดใหญ่กำลังมานะครับ แล้วก็ทางช่วงภาคกลางวันนี้นะครับชุดใหญ่หลายชุดเลยนะครับกำลังเคลื่อนตัวเข้า นะครับโดนทุกจังหวัดนะครับโดยเฉพาะทางช่วงภาคกลางตอนล่างตอนนี้ นะครับกลุ่มฝนเข้าแถวทางกาญจนบุรีทางราชบุรีจอมบึงโพธาราม นะครับเข้ามาในตัวอำเภอเมืองนครปฐมอำเภอนครชัยศรีคือด้านต่อไป นะครับตกหนักแน่นะครับ ทางสามพรานนะครับสามพรานแถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ นะครับเตรียมตัวรับมือถล่มแน่นอนนะครับแถวทางช่วงบางเลนกำแพงแสน ทางอานนทบุรีนะครับนนทบุรีทางช่วงบางน้ำเปรี้ยวเตรียมตัวนะครับทางโซนกรุงเทพมหานคร สมุทรสาครสมุทรปราการนะครับแล้วก็ทางช่วง จากนั้นกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็คาดการณ์ว่าจะไปปกคลุมทางช่วงภาคตะวันออกต่อไปนะครับประมาณช่วงหัวค่ำดึกๆก็เตรียมตัวรับมือครับนี่คือการกระจายตัวของฝน แล้วก็อย่างที่พูดไปในช่วงนี้ทางช่วงภาคใต้ปริมาณของฝนลดลงนะครับอาจจะตกประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับมากสุดไม่เกินสามสิบของพื้นที่อย่างแน่นอนนะครับก็อาจจะมีค่อนข้างเยอะหน่อยทางช่วงเพชรบุรีแล้วก็ทางประจวบ นะครับส่วนทางตั้งแต่หลังชุมพรเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของฝนที่ลดลงแบบพิตา ไปกว่าเมื่อวานนะครับก็ขออัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไป นะครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งสำหรับในคลิปนี้รุต สิทธิคนจนสวัสดีครับ